เดฟตายครับคุณผู้ชมครับ พี่เดฟน่าสงสารมากเลย ควรดูออกซิเจนนายหน่อยนะเดฟ ไม่เกี่ยวเลยครับ โดนปลาแบบนั้นกระแทกอ่ะ <laughs> มีของเยอะแยะนะครับ ของที่เอากลับขึ้นมาได้มีเพียงอย่างเดียวคือเกลือนะครับนะ เดฟ ใน Giant Blue Hole เนี่ย มันเต็มไปด้วยอันตรายมากกว่าที่ฉันคิดเลยนะเนี่ย พี่เพิ่งทราบเหรอครับ ยังไงก็ตามเนี่ย ถ้าหากว่าออกซิเจนกำลังจะหมดแล้วก็ใช้ Escape Pod เลย หนีมาเลยนะ โอเคไหม เอาตัวนายไว้ก่อน ฉันอะช่วยนายได้ถ้าเกิดว่านายออกซิเจนหมด แต่ว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ย คือกลับมาให้ดีกว่านะ ไม่งั้นอะไอเทมที่นายขนมาฉันคงช่วยไม่ได้หรอก ดีนะที่แบบว่าเราเอาปลาไว้ในกล่องไว้แต่แรกนะครับนะ เลยมีปลาไว้เสิร์ฟเย็นนี้อยู่นะครับนะ คิดได้ยังไงครับนะ <laughs> คือมาบอกว่าอันตรายเกินไปพี่เพิ่งรู้เหรอครับ อืม เดี๋ยวก่อนนะครับ อันนั้นมันปลาตกเบ็ดไม่ใช่เหรอครับ น่ากลัวจังเลยอ่ะ ทำไมมีปลาแบบนั้นอยู่ในที่แบบนี้นะครับนะ มีออกซิเจนสำรองอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับนะ แปลว่าปลามันต้องโหดมากๆแน่เลยครับ โจมตีก่อนได้เปรียบครับ ได้สักทีครับนะ เป็นปลา Arctic Anglerfish นะครับนะ ปลาน้ำลึกหายากนะครับ รู้สึกว่าญี่ปุ่นเขากินกันนะครับ ปลาน้ำลึกพวกนี้นะครับนะ เรียกได้ว่า วายอา อา อา ยายายา อันตรายมากเลย อะไรครับเนี่ย ไม้กอล์ฟนะครับนะ เอามาทำไมครับ เป็นอาวุธประเภทหนึ่งนะครับนะ ดาบญี่ปุ่นดีกว่าไหมอะ อันนี้เอาฮาแล้วล่ะครับนะ เขาว่ากันว่าปลา Anglerfish นะครับนะ คือตัวที่เราเห็นเนี่ยเป็นตัวเมียนะครับนะ เพราะว่าตัวผู้จริงๆมันแล้วตัวมันจะเล็กมากนะครับ เล็กประมาณว่าเป็นถุงเล็กๆเลย เพื่อมีหน้าที่ในการสืบพันธุ์เพียงอย่างเดียวนะครับนะ โอเค งั้นหาจุดที่จะวางระเบิดที่คอปป้าบอกไว้เลยนะ เพื่อทำลายเคลียร์ซากหินก่อนนะ คือคุณก็รู้นี่ว่าสัญญาณวิทยุมันค่อนข้างอ่อนนะ เราไม่อยากจะให้คุณนะกลายเป็นแบบชิ้นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะ หรือกลายเป็นอาหารของปลาฉลามซะหน่อยนะนะ ไม่ต้องมาพูดเลยนะครับนะ ตอนนี้จากพี่เดฟเรากลายเป็นหน่วยซีลไปแล้วนะครับนะ อย่าพูดอะไรน่ากลัวสิครับ ด้วยน้ำเสียงแบบว่า <laughs> ตลกตลกอย่างนั้นสิครับ เอารีบถอยมาก่อนเดี๋ยวเข้า คือแรงในน้ำมันสั่นสะเทือน เวลามันสั่นสะเทือนจนจะมากกว่าข้างบนอากาศนะครับนะ มันต้องถอยมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับเนาะ เยี่ยมมากเลย เส้นทางได้เปิดแล้ว เข้าไปข้างในเลย เข้าไปข้างในเลย คุณคิดเหรอว่ามันจะไม่มีอะไรรอผมอยู่อย่างพวก monster อะไรอย่างนั้นเหรอครับ เฮ้ย ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ ก็แปลว่าเป็นการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่เลย พี่มาหาเองไหมครับนะ มาดำน้ำกับผมไหมครับ ผมสงสารพี่เดฟมากเลยนะครับนะ แต่ละคนแต่ละคนเนี่ยคือฝากให้ทำงานแต่ละงานเนี่ยคือเสี่ยงเสี่ยงชีวิตทั้งนั้นนะครับนะ เป็นพื้นที่ อ่า วิหารที่เขาทำวาดอักขระเรื่องราวไว้นะครับ โอ้โห สถานที่แห่งนี้มันสุดยอดเลย เอาพี่เขาเห็นด้วยเหรอครับ แปลว่ากล้องที่ได้มามันไม่ใช่กล้อง iPhone นะครับเนี่ย อ่า นี่น่าจะเรียกว่าวิหารบันทึกข้อความของบรรดาชนเผ่าใต้ทะเลนะครับนะ โชคดีชะมัดเลยฮะว่าข้อมูลเราถูกต้อง แปลว่าเนี่ยวัฒนธรรมของคนใต้ท้องทะเลอยู่จริงๆด้วย บางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่บรรดากลุ่มชนในอดีตกาลหรือเปล่าครับ ที่แค่จมน้ำลงมาหรือเปล่าครับนะ ก็เป็นความเห็นที่น่าสนใจ แต่ว่าลองดูสิ การที่เขาวาดภาพหรือสไตล์เหล่านี้เนี่ย รวมถึงประติมากรรม สถาปัตยกรรมเหล่านี้เนี่ย เคยเจอบนพื้นบนบกหรือไงกันล่ะเจอพิลล่ามันไม่ใช่เสาที่แบบว่าสร้างขึ้นจากธรรมชาตินะเหมือนกับว่ามันสร้างขึ้นโดยอักขระบางอย่างที่ถูกสลักลงไปนะครับนะภาพบนพื้นฝาผนังเนี่ยเหมือนเป็นอ่านักรบไม่ก็ราชันนะที่ดูเข้มแข็งน่าดูเลยแล้วก็มีเกล็ดอยู่ที่ส่วนล่างของร่างกาย ดูว่าภาพนี้เป็นการบ่งบอกถึงผู้คนที่อาศัยในท้องทะเลกันแน่นะ อันนี้มีภาพวาดก็คือเป็นโลมาแล้วก็เป็นบรรดาพวกอ่าพืชใต้ทะเลพวกนี้เนี่ยก็คือดูเหมือนได้เลยว่าคนแห่งพื้นท้องทะเลจะวาดนะ เขาไม่ได้แค่เขียนอย่างเดียวอ่ะครับผมมีภาพวาดด้วย เยี่ยมเลยคิดว่าข้อมูลน่าจะพอแล้วนะ